คนที่ลงทะเบียนสมบูรณ์เอาละสมมุติว่า ปลายมกรานี้สมมุตินะคะเราประกาศแล้วกลุ่มนี้มีสิทธิ์ต่างๆ
ครับ
เขาจะเริ่มใช้สิทธิ์นี้ของเขาได้เมื่อไหร่คะ
ครับต้อง ตอนนี้คนที่เราไปส่งไปตรวจอยู่ 19.6 ล้านคนเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าแหมมีจำนวนน้อยนะว่าเดี๋ยวตรวจแป๊บเดียวก็จะเสร็จ
ค่ะ <laughs> โอ้
แต่ผมเรียนเพิ่มเติมครับว่า 19.6 ล้านคนเนี่ยนะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นคนโสดประมาณสัก11 กว่าล้านคน นะครับเป็นคนที่มีครอบครัวแจ้งว่าสมรสเนี่ยประมาณ
อ๋อ
8 ล้านกว่าคน
ค่ะ
นะครับใน 8 ล้านกว่าคนเนี่ยต้องพ่วง คู่สมรสกับบุตรมาตรวจด้วยนะครับอีกประมาณ
ค่ะ
24-25 ล้านคน
โอ้โห
ตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดที่ต้องตรวจทั้งหมดคือประมาณ 44-45 ล้านคนครับ
โหมันเยอะมาก
เยอะครับทีนี้
เยอะมาก
คำถามของที่ท่านถามเมื่อสักครู่ว่าเอาละสมมุติว่า
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้ประกาศผลได้นะครับได้กี่คนผมไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบยังไม่รู้นะยังไม่รู้นะ
อ่า เรายังไม่รู้นะเรายังไม่รู้ ค่ะ
ก็ต้องเราก็เปิดโอกาสว่าให้เขาต้องมายืนยันตัวตนก่อนคนที่ผ่านนะ
อ่า
คนที่ผ่านไปยืนยันตัวตนก่อนนะครับไปยืนยันตัวตนเพื่ออะไรเพื่อบอกว่าเขาเนี่ยตัวจริงเสียงจริง
อืม
นะแล้วก็ไปดำเนินการยืนยันตัวตนที่ใดอันนี้ที่ใดนี่สำคัญนะครับไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร3แห่งครับ
ค่ะ ค่ะ
1. ธกส.
แน่นอน
2. ออมสิน 3. ธนาคารกรุงไทย
ซึ่งเป็น3ธนาคารที่จริงๆแล้วเขาก็อยู่กับคุณมาตั้งแต่การลงทะเบียนตั้งแต่แรกนี่แหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะไปยืนยันตัวตนต้องเอาอะไรไป
ครับบัตรประชาชนครับ
แค่นั้น
ครับเหตุผลที่ต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร3แห่งนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการลงทะเบียนรอบปี 2565 แล้วก็จะได้ใช้สิทธิ์ในปี 2566 เนี่ยเราจะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นบัตรแข็งๆอีกแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
เราจะใช้บัตรประชาชนนะครับของท่านเองนะครับเป็นตัวแทนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาใช้บัตรนี้ในการที่จะใช้สิทธิ์ต่างๆสิทธิ์ค่าอุปโภคบริโภคสิทธิ์ค่าเดินทางนะครับที่จะรับค่าน้ำค่าไฟเนี่ยใช้บัตรนี้เป็นตัวแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ค่ะ
การที่ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารของรัฐนะครับทั้งมีธกส.ออมสินกรุงไทยเนี่ยนะครับเพราะทั้ง3ธนาคารเนี่ยเขามีหลังบ้านที่พร้อมจะทำเรื่องการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ท่าน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่า ในการรับสวัสดิการจากรัฐเนี่ยบางครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะรับเป็นเงินโอน นะท่านต้องความเข้าใจกันว่าที่เราไปใช้200 300ที่ร้านค้าเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์
ค่ะ
นะแต่บางกรณีเนี่ยได้รับเป็นเงินโอนผ่านช่อง e-money ตามบัตรแบบปัจจุบันมีอยู่นะและรับเป็นเงินโอนไปนะครับแต่รอบใหม่เนี่ยเนื่องจากเราไม่มีช่อง
อืม ค่ะ อ่า
e-money แล้ว
ค่ะ
เป็นบัตรประชาชนวิธีการคือว่าบัตรประชาชนก็สามารถไปใช้สิทธิ์ตามร้านที่มีเครื่องแปะนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเงินโอนไม่มีช่อง e-money แล้วบัตรประชาชนเราพลิกซ้ายพลิกขวาไม่มีก็ใช้ผูกพร้อมเพย์ครับ
อืมอืม จะยังไงจะยังไง อ่า
ผูกบัญชีพร้อมเพย์ครับ
ค่ะ ก็ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นครับ
นะคะเหมือนทุกวันนี้ที่เราใช้กันอยู่แล้วในระบบแบบนี้ใช่ไหมคะก็ง่ายขึ้นแต่เพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
14.6 ล้านคนที่เป็นรายที่เป็นใช้อยู่ในปัจจุบัน
ครับ
ยังคงใช้บัตรเดิมก่อนนะ
ยังบัตรเดิมก่อนครับ
ยังบัตรเดิมก่อนจนกว่าจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติเพราะท่านเหล่านี้เนี่ยใน 14.6 ล้านคนก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นณเวลานี้ท่านใช้ได้อยู่แต่พอมีการประกาศคุณสมบัติชุดใหม่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช้ได้อยู่
14.6 ล้านคนนี้อาจจะมีบางคนไม่ได้ใช้
ครับ
ใครที่ได้ใช้ ค่อยเปลี่ยนนะค่อยเปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนนะตอนนี้คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่แล้วบอกอุ้ยฉันใช้อยู่อย่าเพิ่งทิ้งบัตรนั้นท่านยังใช้ได้อยู่จนกว่ากระบวนการจะเสร็จสมบูรณ์
ค่อยเปลี่ยน ครับ
ไปยืนยันตัวตนเสร็จ
จนยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับก็ยังใช้บัตรได้ต่อไปบัตรนั้นได้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
จนกว่าจะประกาศว่าให้ใช้สิทธิ์ใหม่ได้วันใด จะนี่คำถามเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะจะเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่ได้วันใดนะครับตอนนี้ตามหมุดหมายเดิมก่อนนะตามหมุดหมายเดิมที่คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการได้ตั้งใจไว้เนี่ยนะครับก็ตั้งใจว่าจะให้ใช้ได้วันที่1มีนาคม
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
นะครับแต่นี่คือความที่เคยความตั้งใจเพราะว่าเรามีการตรวจสอบที่ผมเรียนนะครับว่า
ความตั้งใจนะ ค่ะ
44-45 ล้านรายเนี่ยนะครับก็เป็นข้อมูลที่มหาศาลนะครับ
โอ้มากมายค่ะ
มหาศาลนะครับแล้วก็ที่เราพยายามจะตั้งกำหนดระยะเวลาให้มีการตรวจสอบเสร็จแล้วไปยืนยันตัวตน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการใช้สิทธิ์วันแรกเนี่ย เป็นการที่จะได้คุมเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าข้อมูลมีจำนวนมาก
อืม
นะครับมีจำนวนมากแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับประกาศผลผู้ผ่านนะครับและในระหว่างทางคนที่ผ่านก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารของรัฐ3แห่งพร้อมกับผูกบัญชีพร้อมเพย์
ค่ะ
วันที่1มีนาหมุดหมายเดิมนะครับตั้งใจว่าจะให้ใช้สิทธิ์ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ